สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวณฐมนรักษ์เผ่า ชื่อเล่นชื่อแป้ม ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก แผนการเรียนสหศิลป์สร้างสรรค์อุตสาหกรรมดนตรีและบันเทิงโรงเรียนอัสสัมชัญระยองค่ะ ระหว่างการเรียนมปลาย ดิฉันได้เข้าร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับดนตรีและบันเทิงหลายอย่าง เช่น การเล่นดนตรีในงานวันคริสต์มาส การเป็นสตาฟจัดการแข่งขันวันวิชาการ และการมีส่วนร่วมในการจัดสหศิลป์คอนเสิร์ตของโรงเรียนค่ะ ซึ่งทำให้ดิฉันได้เรียนรู้ทั้งในมุมมองของผู้แสดงและผู้อยู่เบื้องหลัง พร้อมกับพัฒนาทักษะการทำงานเป็นทีม การจัดการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า และการจัดการเวลาค่ะ เหตุผลที่ดิฉันเลือกเข้าศึกษาต่อในสาขาธุรกิจดนตรีและบันเทิง คณะดุริยางคศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ ก็เพราะว่าหลักสูตรนี้มีการบูรณาการทั้งทักษะด้านดนตรีและศิลปะ เข้าร่วมกับธุรกิจและการสื่อสารสมัยใหม่ ซึ่งตรงกับความสนใจและความฝันของดิฉันอย่างมากค่ะ ดิฉันเชื่อว่าที่นี่จะช่วยต่อยอดทั้งความรู้ทางด้านดนตรี และทักษะการจัดการ เพื่อนำไปใช้ในการทำงานจริงในอนาคตได้อย่างเต็มที่ค่ะ สิ่งที่ดิฉันคาดหวังหลังสำเร็จการศึกษานะคะ คือการได้ทำงานในอุตสาหกรรมดนตรีและบันเทิงอย่างมืออาชีพ สามารถสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณค่า เชื่อมโยงดนตรีเข้ากับธุรกิจ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนในสังคมค่ะ In the next ten years, I see myself as a professional who work in the music and entertainment industry, combining creativities, music, and modern business strategies. My goal is to become a person who not only support artists and music productions, but also creates a new opportunities for digital contents, marketing, and live performance that inspire people. I hope to continue to be a development of Thailand creative com- econ- economies and to use music as a bridge that connect people's cultures and ideas.